มากินเถอะ โมจิ มากินชาบูกินหมดแล้วสิเครียดอีหยังอันนี้ลูก โมจิ โมชาบูกินหมดแล้วบ่เครียดดอกมา มา อันนี้นี่โอ้อีหล่ะเอา เอาบ่เครียดดอกบ่เครียดดอก เอาซิเบิ่งซิเบิ่งเอ้ยบ่เครียดบ่เครียด มากินเถอะ โมจิ มากินชาบูกินหมดแล้วสิเครียดอีหยังอันนี้ลูก โมจิ โมชาบูกินหมดแล้วบ่เครียดดอกมา มา โอ้ยเนาะ อยากให้แม่มางออีกละ เบิ่งเบิ่งอ่ะอันนี้ อันนี้นี่โอ้อีหล่ะเอา เอาบ่เครียดดอกบ่เครียดดอก เอาซิเบิ่งซิเบิ่งเอ้ยบ่เครียดบ่เครียด อ่ะนี่นี่อ่ะ โอ้ยเนาะ เครียดเป็นเป็นซะเหรอ เอากิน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  อีหล่ากินข้าวนะลูกเนาะอีหล่าบ่เครียดดอกอ่ะ อีหล่าบ่เครียดเอาบ่บ่แซ่บที่ลูกอ่ะอ่ะแม่จะเอาตอนเนื้อให้อ่ะ นั่นบักชาบูมากินแล้วนั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะข้าตะเครียดอยู่หั่น เห็นบ่มันก็สิเครียดอีกได้บัดนี้ชาบู บูเอาให้แม่กินบูแม่มึงสิเครียด เครียดอีหลี บูพอแล้วให้แม่ให้แม่ป้อนแม่มึง ก็จะของข้าเครียดแหมโมจิ นี่ล่ะผลของการเครียดเห็นบ่เขาก็กินหมด ให้แม่ไปซอยจังใดบัดนี้ให้แม่ซอยอีหยังให้แม่ซอยหยัง เจ้าของเครียดแหมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่สิสั่งให้ไหมเบิ่งแม่สิสั่งให้ไหม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ